ตอนเนี้ยผมเป็นกำลังใจให้ทหารเลย นะทหารเนี่ยทำงานเต็มที่มาก นะครับทหารทำงานเต็มที่มาก เออสามารถเอาคนออกเนี่ยเยอะมากทีมที่ต้องชื่นชมอีกทีมหนึ่งคือทีมของอ่ากองทัพเรือหน่วยซิล หน่วยซิลเนี่ย ฝีมือนะผมชมเลย นะผมชมหน่วยซิลเลย ซอกซอยแบบเขามีวิธีของเขาอะที่ไปตามซอกไปตามซอยที่แบบเรือปกติไปไม่ได้อะแต่ซิลไปได้เว้ยผมชมเลยนะครับเมื่อกี้บอกว่าทีมเจ็ตสกีก็ไปเจอซิลอยู่ข้างในเฮ้ยไปไงวะแต่ชื่นชมจริงเก่งเก่งทีมซิลเนี่ยเคสยากๆนี่ไปเอามาได้เหมือนกันนะ นะครับโอ้โหผมดีใจมากเลยอะที่วันนี้คนไทยมารวมพลังกันสู้นะครับไม่ใช่แค่ คนใดคนหนึ่งไม่ใช่เป็นแค่ท้องที่ละ คนทั้งประเทศ นะครับคนทั้งประเทศนะมาร่วมแรงกันสู้
โอ้โห ไม่กล้าเหนื่อย เจออย่างนี้ไม่กล้าเหนื่อยเลย
บ๊ายบายบ๊ายบาย